กันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดย องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ครับช่วง Saturday Talk นะครับ ผมอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมานะครับ หรือโคราชและอยู่กับคุณบัญญัติอินทร์สุวรรณครับผู้อำนวยการสวนสัตว์นครราชสีมาสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับสนุกไหมครับ เป็นผอสวนสัตว์เนี่ยฮะ
ครับ ก็ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะฮะ
อืม
แล้วก็งานบริการสังคมให้การศึกษา
ครับ
อันนี้ครับ
สวนสัตว์โคราชเนี่ยใหญ่เหมือนกันนะผมไม่เคยมานี่ต้องบอกท่านผอจริงๆ
ครับ
ตั้งมากี่ปีแล้วครับ
ทั้งหมดจะเริ่มตั้งแต่ปี 32 ก็ประมาณ 20 21 ปีแล้ว
20 กว่าปีเมื่อกี้คุยกับผอนอกรอบบอกคนที่เริ่มคิดคือน้าชาติพลเอกชาติชายชุณหะวัณ
ครับ ครับ ครับ
สมัยเป็นรัฐมนตรี
ครับ
แล้วตอนนั้นใครเป็นนายกนะท่านพลเอกเปรม
พลเอกเปรมครับ ครับ
อ๋อพลเอกเปรมก็ถือว่าโคราชนี่เป็นเหมือนบ้านที่สองเหมือนกัน
ครับ
นะฮะทำไมตอนนั้นเนี่ยน้าชาติถึงคิดว่าต้องทำโคราชตอนนั้น
คือจริงๆแล้วในเรื่องของสวนสัตว์เนี่ยนะฮะ
อืม
มันเป็นแหล่งเรียนรู้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งที่พักผ่อนหย่อนใจ
อืม
หลายๆเรื่องในเรื่องการอนุรักษ์
อืม ครับ
ในเรื่องของวิจัย
ครับ
นะครับ
เออแล้วก็คนโคราชสนใจไหม
ครับ จริงๆแล้วทางภาคอีสานเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ถือว่าแหล่งธรรมชาติเนี่ยมันมีน้อยนะฮะ
มีน้อย
แต่เรื่องของสวนสัตว์เนี่ยก็เหมือนเป็นโชว์รูม
ครับ
นะฮะ รวมทั้งพืชทั้งสัตว์ แล้วก็เรื่องการบริการการพักผ่อนเนี่ย
อืม อืม
มาวันเดียวเนี่ยได้รับความรู้ด้วยสนุกสนานด้วยอันนี้ครับ
เพราะสัตว์ที่อยู่ที่เนี่ย
ครับ
เป็นสัตว์ของประเทศไทยเป็นสัตว์ของที่
ครับ
หากินอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานเมื่อก่อนหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ครับ
หรือมีทั่วไปด้วย
แล้วก็มีทั่วไปด้วยฮะแล้วก็ในเรื่องของนกกระเรียนนะฮะ
ครับ อืม
จริงๆแล้วก็มีทางภาคอีสานมีเมื่อก่อนก็มีทั่วไปนะฮะ
เมื่อก่อนมีเยอะ
ครับมีเยอะฮะ
ฮะอะไรที่เป็นจุดเด่นของสวนสัตว์ที่พอคิดว่าเป็น
จริงๆแล้วสวนสัตว์เราตั้งมาเนี่ยในนโยบายของผู้ใหญ่นะคือในเรื่องของBig Five หรือ5ผู้ยิ่งใหญ่อันนี้นะ
ห้าผู้ยิ่งใหญ่โอ้โหฟังดูเท่
ครับ ครับ
ฮะมีอะไรบ้างครับ
ก็มีแรดมีสิงโต มีเสือดำเสือดาวนะฮะ
อืม
ช้างแอฟริกาแล้วก็ควายป่านั่นนี่ครับ
ครับ ฮะคนที่มาดูชอบอะไรมากที่สุดหรือชอบห้าผู้ยิ่งใหญ่เลย
ครับ ก็จริงๆแล้วคนมาดูก็ชอบทุกอย่างนะครับ
<laughs>
<laughs> นะฮะครับ
เออการบริหารสวนสัตว์นี่ยากแค่ไหน
ครับ
อะไรคือหลักของการบริหารสวนสัตว์
จริงๆแล้วในเรื่องของสวนสัตว์เนี่ยนะฮะมันก็ต้องในเรื่องนี้หนึ่งคือเรื่องการบริการนะครับ
อืม ครับ
บริการทั้งสัตว์ บริการทั้งคนนักท่องเที่ยว
ครับ
หลายเรื่องทั้งพืชทั้งสัตว์พืชสัตว์คนที่อยู่ในสวนสัตว์เนี่ยนะเราก็ต้อง
อืม ครับ
ดูแลทั้งหมด
ฮะ
มีความสำคัญหมดนะอันนี้ครับ
ฮะ พื้นที่500กว่าไร่
ครับ
ในสวนสัตว์โคราชเองเนี่ยท่านผู้อำนวยการแบ่งงานกันยังไงครับ
ตอนนี้ก็มีแบ่งเป็น6ฝ่ายนะฮะในเรื่องของฝ่ายบำรุงสัตว์
อืม
ฝ่ายอนุรักษ์วิจัย
อืม อืม
ฝ่ายบริหารงานทั่วไปฝ่ายพัฒนา
อืม
สวนสัตว์
ครับ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ฮะฝ่ายให้การศึกษาอันนี้ครับ
อืม ฮะแล้วท่านผอหลักบริหารของท่านเนี่ย
ครับ
ทำไงให้ลูกน้องต้องรักสัตว์ไหม
อันนี้จริงๆแล้วนะฮะเราก็ต้องฝึกฝนให้มีจิตสำนึกนะ
อืม
ครับว่าสัตว์เนี่ยก็เหมือนญาติเรา
ครับ
เพราะเราอยู่ได้เนี่ย
สัตว์เหมือนญาติเลยนะ
ครับ
<laughs>
สัตว์เลี้ยงเรานะ
สัตว์เลี้ยงเรา
ครับ
<laughs> ไม่มีสัตว์เราไม่มีงานทำฮะ
ครับไม่มีงานทำฮะ
ฮะ
เราเจ็บไข้ได้ป่วยลูกเมียเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปเบิกจากมันนะครับ
อืม
เช้าเขาก็มาทำหน้าที่เขาแล้วอันนี้ครับ
ฮะฮะ
จิตสำนึกเหล่านี้นะเราก็ต้องปลูกฝังไว้
อืม
ทั้ง พนักงานของเราเอง
อืม
คนที่มาเที่ยวชมก็ดีให้รู้จักรักนะฮะในเรื่องของธรรมชาติ
อืม อืม
รักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้นะครับมีสำนึกในเรื่องของธรรมชาติ
อืม อืม
สัตว์ป่าต่างๆครับ
เด็กๆรุ่นใหม่ๆรักสัตว์รักธรรมชาติไหมท่านผู้อำนวยการ
ครับเพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
มันมีโครงการเรียนรู้ที่รัฐบาลเนี่ยให้มาเนี่ยปีละ100,000 คนนะ
อืม
เด็กนะฮะมี2
ฮะ
วัน 1 คืนไปเช้าเย็นกลับเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
รัฐเนี่ยจะจ่ายให้นะครับ
ให้มาเที่ยว อ๋อรัฐจ่ายให้มาเที่ยว
ครับ ครับ
แล้วเด็กๆมาได้ดูหมด
ครับ
สัตว์อะไรเป็นไง
ครับ
แล้วดูเรื่องวิจัยได้ไหม
วิจัยนี่เฉพาะกลุ่มบางกลุ่มฮะอันนี้ครับ
อืมส่วนใหญ่ที่โคราชนี่วิจัยเรื่องอะไรครับ
อันนี้ก็มีพวกนกกระเรียนเนี่ยฮะงาน
อืม
การปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติอันนี้เราดำเนินการอยู่อันนี้ครับ
อืม อืม มันจะสูญพันธุ์ไหมนกกระเรียนเนี่ยมันน้อยลงไปเยอะ
ในบ้านเรานี่ไม่มีแล้วฮะ
ในบ้านเรานี่เรียกว่าไม่มีแล้วอะฮะ
ครับเราก็ถือว่าในแหล่งขยายพันธุ์ของเราเนี่ย ทั้งหมดเรารวมไว้ ขยายพันธุ์ได้100 กว่าตัวแล้วนะครับอันนี้
อืมที่นี่
ครับเป็นศูนย์ขยายพันธุ์ที่คิดว่า ไม่ใช่ในเอเชียอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ครับ
อืม
เฉพาะนกกระเรียนพันธุ์ไทยนี่นะครับ
อืม
นกในธรรมชาติของเมืองไทยเราไม่มีแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสูญพันธุ์จากธรรมชาติไปเมื่อประมาณสัก 40-50 ปีที่แล้วแล้ว การเพาะเลี้ยงจะพบเห็นเฉพาะในกรงเท่านั้นครับผมก่อนอื่นต้องขอเท้าความหน่อยสวนสัตว์นครราชสีมา มี นกกระเรียนที่เริ่มเพาะเลี้ยงจริงๆตั้งแต่ปี 2532 ทีนี้เลี้ยงมาประมาณ 7 ปี ปี 2540 เราสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ครั้งแรก ต้องถือว่าเป็นการเพาะขยายพันธุ์ในกรงครั้งแรกของโลกด้วย หลังจากนั้น 10 กว่าปีที่ผ่านมาเราก็สามารถ เพาะขยายได้ประมาณ100 กว่าตัว ทีนี้มันจะมีอยู่อีกส่วนหนึ่งคือนกที่ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้โดยวิธีธรรมชาติ เนื่องจากเป็นนกที่รักเดียวใจเดียว เมื่อคู่ของเขามีปัญหาอาจจะ บาดเจ็บอาจจะตายน้ำเชื้ออาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมรับไม่ยอมเปลี่ยนคู่กับตัวอื่นเราก็เลยผสมเทียม สรุปว่าเราผสมเทียมได้สำเร็จ แล้วก็มีลูกอย่างต่อเนื่องทุกปี ลูกที่เกิดจากธรรมชาติด้วยลูกที่เกิดจากการผสมเทียมด้วยประมาณ150กว่าตัวแล้วอยากจะบอกว่านกกระเรียนนั้นเป็นนกที่ สวยงามมากและเป็นนกน้ำที่ขนาดใหญ่ที่สุดฉะนั้นการกินอาหารการดำรงชีวิตจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่มากใช้อาหารมากแล้วก็ชีวิตเขาก็จะยืนยาวมากด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาดูนะจะแตกต่างจากนกชนิดอื่นอาจจะต้องใช้ความ พิถีพิถันในการชมนิดนึงเนื่องจากว่าเขา อยู่เป็นคู่แล้วก็ ชอบความสงบ
สัตว์เหล่านี้มีทางที่จะกลับไปสู่ธรรมชาติไหมหรือมันไม่มีที่ธรรมชาติที่อยู่ได้จริงๆแล้ว
ครับ อันนี้เราก็ได้ทำโครงการกับร่วมกับมหาลัย
ครับ
นะฮะแล้วก็ของต่างๆเนี่ย
อืม
สำรวจแหล่งน้ำนะครับที่จะปล่อย
อืม
ให้กลับคืนสู่ธรรมชาติอันนี้ครับ
อืมอืม
อันนี้กำลังดำเนินการอยู่ฮะ
ฮะ
ครับ
100 กว่าตัว
ครับ
น่าเสียดายเนอะเราต้องช่วยกันรักษาเยอะๆฮะ
ครับอันนี้ มันเป็นสิ่งที่ว่า มันในประเทศไทยมันสูญสิ้นไปหมดแล้วนะครับ
อืม แล้วเราเอาพันธุ์มาจากไหนอะถ้างั้นอ่ะ หรือ
อันนี้มันเมื่อก่อนเนี่ยคือมีคนเอามาบริจาคให้นะฮะครับ
อ๋อคือที่เหลืออยู่นี่คือเฉพาะที่ในสวนสัตว์แล้ว
ครับ
ในธรรมชาติไม่เหลือแล้ว
ไม่มีแล้วเมืองไทยก็มีอาจจะมีใน
อืม
ลาวในเขมรบ้างพม่าบ้างอันนี้ครับ
ครับ ฮะ แล้วพอเรามานั่งตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมอาจจะบอกเอ๊ะคุยกับท่านผอเรื่องสวนสัตว์ <laughs> ทำไมมีสวนน้ำอยู่
ครับ
ฮะ
อันนี้คือสวนสัตว์เนี่ยมันเป็น แหล่งบริการ หลายเรื่องนะฮะ ในเรื่องการพักผ่อนหย่อนใจในเรื่องให้
อืม
ความรู้ต่างๆเนี่ย เราก็ต้องมีตรงนี้ด้วยครับ
ครับเพราะฉะนั้น นี่ก็คือเหมือนกับว่าดึงเด็กมาเที่ยวด้วย
ครับ
คนเข้าเยอะไหมคนชอบไหม
ครับเยอะฮะตอนนี้
ผม
ครับ
เห็นยังอยากเล่นเลย
ครับ
<laughs> น่าทางน่าสนุก
ครับ
แต่ว่าต้องเสียตังค์เพิ่มไหมฮะ
ก็ผู้ใหญ่70 บาทเด็กก็15 บาทอันนี้ครับ
นี่คือเข้าสวนสัตว์เลยเล่นสวนน้ำได้ด้วย
ครับ ครับ
อะไรเก็บเงินขนาดนี้แล้วสวนสัตว์อยู่ได้เหรอ
คือจริงๆแล้วเนี่ยฮะ ใน ของ สวนสัตว์เนี่ย คือเราดำเนินการเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในเชิงสังคม 70% นะฮะ
อืม ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไอ้ค่าใช้จ่ายที่เก็บเนี่ยถือว่าเล็กน้อยมาก
ครับ
เราต้องพึ่งงบประมาณจากรัฐ
ครับ
ปีหนึ่งใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันจะมีสองส่วนงบอุดหนุนของรัฐบาลนะงบองค์การสวนสัตว์นะ
ครับ
ก็ปีหนึ่งก็ประมาณในองค์การสวนสัตว์ก็ประมาณสัก30 กว่าล้านครับ
อืม
ครับ
ซึ่งก็มาเยอะเลย
ครับ
ต้องหาคนมาช่วยสนับสนุน
ครับ
คนในชุมชนโคราชเนี่ยมาช่วยสวนสัตว์บ้างไหมครับ
ก็ช่วยฮะอันนี้
อืม
นะฮะทาง สวนสัตว์โคราชเนี่ยก็ ในภาคพื้นอีสานเนี่ยคนก็มาอุดหนุนเยอะครับ
อืมอะไรที่เป็น สัตว์ที่ผอชอบมากที่สุด
ชอบทุกอย่าง
<laughs> ผอนี่มาจากเขาเขียวใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับ
โตมาจากเขาเขียว
แล้วก็ไปอยู่สงขลาสัก7 ปีฮะอันนี้ครับครับ
อ๋อเหรอฮะ เพราะฉะนั้นก็เห็นมา เขาเขียวสงขลา
ครับ
แล้วก็มาอยู่โคราช
ครับโคราชนะ
โคราชได้กี่ปีแล้วครับ
ประมาณ3 ปีครึ่งแล้วครับ
เออเห็นบอกที่นี่มีแมวน้ำด้วย
ครับมีโชว์แมวน้ำเนี่ยอันนี้ครับ
เออ ฮะมาจากไหนแมวน้ำ
คือ แมวน้ำที่ก็มาจากแอฟริกาใต้นะฮะนี้
อืม
ของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนฝึกแมวน้ำนะฮะ
อ๋อเป็นโรงเรียนฝึกแมวน้ำเลย
ครับ
ฮะ
ไปส่งไปให้เขาดินไปส่งไปให้สงขลา
อ๋อ
ส่งไปให้ ของราชมงคล
ครับ
ที่ตรังก็ฝึกที่นี่ครับ
ครับ แสดงว่าต้องมีคนที่รู้เรื่องนี้อยู่ที่นี่ด้วย
ครับ
ฝึกวันฝึก เขาเรียกอะไรปีปีหนึ่งกี่ตัวหรือส่งไปกี่ตัว
ก็มี เขาดินก็5 ตัวแล้วก็สงขลาอีก3
ฮะ
ตัว
แล้วมาเรียนแถวนี้ป่ะมาเรียนในสวนน้ำด้วยป่ะ
ครับ เชียงใหม่ก็มันที่นี่ <laughs> ครับ
<laughs> สนุกสิเนอะ
ครับ
มันเป็นอะไรที่น่ารักมาก
ฮะ
เห็นบอกว่าในพื้นที่ก็มีที่รับรองใครมาเที่ยวก็มาอยู่ได้
ครับ
ฮะ
มีบ้านพักรับรอง